สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์ม สาม เรื่องระบบนิเวศนะคะ ระบบนิเวศคืออะไร ระบบนิเวศคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตณแหล่งที่อยู่อาศัยเดียวกัน ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะ ก็คือ หนึ่ง สิ่งความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต และ สอง ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองนะคะ องค์ประกอบของระบบนิเวศนะคะ ประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งคือ ส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิต ส่วนที่สองคือส่วนประกอบที่มีชีวิต เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะ แบ่งออกได้เป็นสามประเภท หนึ่ง อนินทรียสารได้แก่คาร์บอน ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และออกซิเจน สอง อินทรียสารนะคะ อินทรียสารได้แก่ว่าโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และก็ฮิวมัสนะคะ ส่วนประกอบที่สามได้แก่สภาพแวดล้อมทางกายภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสง อุณหภูมิ ความชื้นต่างๆนะคะ เป็นต้น สอง องค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ ก็จะได้แก่พืช สัตว์ และมนุษย์นะคะ ถ้าจะจำแนกตามลำดับ ก็จะได้สามลำดับด้วยกัน หนึ่ง ผู้ผลิต ผู้ผลิตได้แก่พืช ที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ สอง ผู้บริโภค ผู้บริโภคก็อย่างเช่นสัตว์และก็มนุษย์ของเรานะคะ ที่กินพืชเป็นอาหารหรือแม้กระทั่งว่ามนุษย์ที่กินทั้งพืชและสัตว์ก็จะจัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองนะคะ สุดท้าย สาม คือผู้ย่อยสลายจะเป็นพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินต่างๆนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย